สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เรียกว่า LINE เกมเศรษฐีนะครับผมในคลิปนี้ลูกก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่ได้ทำการอัปเดตมาใหม่ในเซิร์ฟประเทศไทยในวันนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับตัวละครนะครับผมแล้วก็ตัวละครที่เข้ามาใหม่ในวันนี้นั้นเป็นตัวละครย้อมสี แต่ที่พิเศษหน่อยนะครับผมเขาไม่ได้เอาตัวละครกระจอกมาย้อมสีเนาะเขาเอาตัวละคร top tier มาย้อมสีไปที่เรียบร้อยนะครับผมนั่นคือลูกรักของ ซี เอ็ม น้องหุ่นนั่นเองอ่าจากสีฟ้านะครับผมก็กลายเป็นสีส้มนะครับผมแล้วเติมคำว่าราชาแห่งการล่าเข้าไปด้วย กลายเป็นน้องหุ่น ราชาแห่งการล่า เราก็ไปดูความสามารถของน้องสีใหม่กันในตำรามหาเวทกันหน่อยดีกว่านะครับผมมีทั้งหมดสองเวอร์ชันนะครับผมคือเวอร์ชัน อีโวกับเวอร์ชันตำนานนะครับผม พี่แค่เติมหูเหรอเฮ้ยแต่ก็เติมความสามารถเข้าไปด้วยนะครับผมเราไปเริ่มกันที่ตัวละครอีโวที่หากันได้ง่ายๆกันก่อนดีกว่านะครับความสามารถของน้องฮุยราชาแห่งการล่า อีโวนะครับผมก็คือเมื่อฝ่ายฉันหรือว่าฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของตัวเองนะครับผมมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ใช้เอฟเฟกต์หิมะนะครับผมระยะห้าช่องหน้าหลัง พร้อมกับพื้นที่ดังกล่าวก็คือพื้นที่ที่ตกด้วยเนาะแล้วก็มีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมป้องกัน skill การอัญเชิญแล้วก็เมื่อตกไปยังพื้นที่ของฉันมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผนึกการยกเว้นค่าบันทางของฝ่ายตรงข้ามภายในแถวทั้งหมด อืม ผนึกการยกเว้นค่าบันทางเหรอ เอ้ยหิมะเราขโมยเงินนี่ หิมะเราไปขโมยเงินไม่ใช่เหรอมันจะไปเกี่ยวกับค่าบันทางได้ไงอ๋อเผื่อโจมตีดูดสี่ช่องอ๋อใช่ น้องมีความสามารถในการจัดงานโอลิมปิกนะครับผมเมื่อทำการตกแลนด์มาร์คโดยตรงหรือว่าก่อสร้างแลนด์มาร์คโดยตรงเนาะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจากพื้นที่โอลิมปิกที่เลือกอ๋อศัตรูก็อาจจะยกเว้นค่าบันทางจากความสามารถในการดูดสี่ช่องของเรานะครับผมก็กันได้เนาะแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามทะลุเต่าผ่านไปยังตัวฉันนะครับผมมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายฝ่ายตรงข้ามไปยังเกาะร้างเนาะ เอาของตัวนู้นมาผสมเหรอแต่ว่าเปอร์เซ็นต์มันน้อยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวนี้ เขาไม่ได้เดินผ่านกันปะเดี๋ยวนี้เขาวาร์ปเพราะว่าเขามีเกาะลอยฟ้าอยู่นะครับผมอันนี้ก็น่าจะไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่ ความสามารถสุดท้ายนะครับผมเมื่อตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้องยกเว้นค่าบันทางแล้วก็เพิ่มค่าบันทางทั้งหมดคูณสองนะครับผมไม่ใช่สุดท้ายมี slash อยู่สุดท้ายจริงๆแล้วนะครับผมเมื่อฝ่ายตรงข้ามทำการตกมายังตัวพื้นที่ของฉันนะครับผม ตกมายังที่ฉันมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขโมยการ์ดฝ่ายตรงข้าม ถ้าเกิดว่าไม่ใช่บัตรเชิญปาร์ตี้ ศัตรูก็จะไม่มาตกที่ตัวเราปะ หรือว่าเราจะก่อสร้างแลนด์มาร์คตรงนั้นแล้วก็กดโอลิมปิกแล้วก็ให้โอลิมปิกมันดูดมา นี่ขโมยเฉยๆใช่ไหม เออหิมะก็ขโมยเฉยๆหิมะก็ไม่ได้วาร์ปนี่ นั่นน่ะสิ แปลกๆนะครับผมทำไม ราชาเหมือนจะกระจอกกว่า ตำนานนะครับผมเพิ่มเปอร์เซ็นต์มาเป็น แปดสิบ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับผมแล้วก็ เก้าสิบ สี่สิบห้า หกสิบ ห้าสิบห้า ตามนี้ไม่มีความสามารถใหม่เพิ่มนะครับผมที่เพิ่มมาก็คือหูหมาแล้วก็สีทองทองที่คอตรงนี้แค่นี้เลยนะครับผม โอเค ไม่โอเค ทำไมคิดว่าถ้าเกิดว่ามีหุ่นอยู่แล้วอ่ะ ก็ไม่ต้องหาก็ได้ไหม เนี่ยป้องกัน debuff ก็มีอันนี้ป้องกัน debuff ก็ไม่มี เคลื่อนย้ายเมื่อเริ่ม turn ก็ต่อสู้ได้เลยกักขังฟองสบู่ตายแน่นอนตายชัวร์อย่างเงี้ย เออแปลกว่ะทำไมผสมมาแล้วมันแปลกๆมีแต่ความสามารถที่ไม่ค่อยได้ใช้ นั่นน่ะสิเนาะ แปลกนะครับผมแปลกสุดๆวิธีการหาตัวละครแปลกๆแบบนี้นะครับผมเราสามารถหาได้แบบยากๆเนาะจากการที่เรานั้นจะต้องนะครับผมสะสมตั้งแต่ วัตถุดิบการแลกเปลี่ยนของราชานักล่านะครับผมก็หาเงานะครับผมสองใบเนาะถุงมือสองใบขวานสองใบแล้วก็เหยื่ออีกสองใบนะครับ อืม แล้วก็ เหมือนว่าจะลืมปิดเกมปิดเสียงเกมหรือเปล่า ไม่ลืมนะครับผมช่างมันเถอะ แล้วก็นะครับผมมี ขวานด้วย ขวานเงาขวานนะครับผมสะสมห้าอันเนาะเรามาแลกเป็นขวานทองราชาแห่งการล่านะครับผมเราสะสมขวานแค่อันเดียวเนาะแต่วัตถุดิบแลกเปลี่ยนนะครับผมเราสะสมห้าอันด้วยกันเพื่อเอามาแลกเป็น อีโวราชานักล่านะครับผมถ้าเกิดว่าจะทำไปตำนานเนาะก็เติมแสงไปนะครับผมสามร้อยบาทก็จะได้ตัวละครตำนานไปเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าเรามีน้องฮุน อีโวอยู่แล้วนะครับผมเราก็จะได้แพ็คสุ่มนะครับผมเงาเนาะ หนึ่งถึงห้า ใบนะครับผมเราก็จะไม่ต้องเปิดหาในแพ็คให้มันยุ่งยากไปแล้วถ้าเกิดว่าเรานะครับผมมีทั้งน้อง อีโว ฮุนแล้วก็ อีโว ราชาแห่งการล่านะครับผมเราก็จะได้แพ็คพรีเมียมบวกห้านะครับผมก็คือสุ่มห้าตัวในแพ็คนี้อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับผมไม่งั้นก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อย่างนี้เป็นต้น ไม่ออกตัวซ้ำหรอกมั้ง เอ่อออกนะครับผมสรุปคือออกเนาะตัวละครที่กลับมานะครับผมน้องฮุนเฉยๆก็กลับมาน้องคาเมนก็กลับมา น้องฮุนเฉยๆนะครับผมมีราคาเท่ากับ น้องฮุนแห่งการล่าเลยก็คือ S ห้าใบกับขวานอีกหนึ่งใบ อ่ะเริ่มชั่งใจแล้วสิว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่ามันหาเท่ากันน่ะ จะหาตัวไหนดีล่ะ ก็ต้องเป็นหุ่นเฉยๆอยู่แล้วนะครับผม เพราะว่าหุ่นเฉยๆอ่ะมันไม่ต้องหาจี้อะไรเยอะไง เออ เพราะว่าตัวละครเขาก็ครบเครื่องอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็เอาจี้เก่าๆมาใช้กับน้องฮุนก็ยังได้เลย ส่วนน้องฮุนในการล่ามันจะไม่ค่อยมีการป้องกันสักเท่าไหร่เขาก็ต้อง มีจี้ที่ เอ่อเป็นจี้ดอกกุหลาบเพชรอะไรพวกนั้นปะที่จะป้องกัน debuff เนี่ย เออ แล้วก็ต้องหามานะครับผม ให้ตายเถอะอะไรกันครับเนี่ย แปลกๆยังไงผมก็คิดว่ามันแปลกอยู่ดี อืมเอาเป็นว่าก็ก็ยังดีนะครับผมที่วันนี้มีอัปเดตเนาะจะได้เห็นอะไรใหม่ๆนะครับผมในเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เรียกว่า LINE เกมเศรษฐีนะครับผม ไม่หยุดอัปเดตเกมก็จะไม่ตายนะครับผม ไว้ให้ได้คิดเนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับผม จุ๊บจู